ที่เป็นของเขาเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าพนักงานรวบรวมอยู่แล้ว
รวบรวมอยู่แล้ว
รวบรวมมาเนี่ยมีพยานอยู่
ใช่ ทำเป็นบัญชีอยู่แล้ว
ใช่
เอาง่ายๆตอนนี้ทางคุณนะเก็บของที่เป็นทรัพย์สินของคุณแล้วก็เตรียมขยับออกได้เลยเดี๋ยวส่วนตัวบ้านเดี๋ยวเจ้าพนักงานมีช่างมีอะไรดำเนินการรื้อ
อืม
บ้านหลังนี้ของพี่หรือของพี่พลพงศ์
ครับของเจ้าของอ่ะพี่พลพงษ์อ่ะ
ของคุณพงษ์
พงษ์นะ
ครับผม
มีทรัพย์สินอะไรของคุณไหมที่เป็นของคุณทรัพย์สินมีค่า
ไม่มีครับ
ไม่มี
มีครับผม
ใส่เสื้อเรียบร้อยปะ
เรียบร้อยแล้วก็เอาของที่มีค่าเข้าติดตัวออกไปได้เลยที่เหลือเดี๋ยวเจ้าพนักงานจะทำบัญชีแล้วเดี๋ยวจะให้ช่างเข้ามาดำเนินการรื้อถอนนี่เลยแล้วเดี๋ยว จะได้ดำเนินการต้นอื่นต่อ
เดี๋ยวผมไปบอกให้เจ้าหน้าที่ให้ทางเจ้าของเขาดำเนินการในส่วน
เด็กไปโรงเรียนแล้วเขาก็ปกติเขากลับมานอนที่นี่เด็กไปตั้ง10
ที่เกี่ยวข้อง
วันแล้ว
แจ้งความดำเนินคดีเรื่องบุกรุกได้อีกเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระกันใช่ไหมมันเป็นคนละส่วนกันแล้วเพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดว่ายังปล่อยอย่างนี้อยู่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้จริงๆการรวบรวมทรัพย์อ่ะมันยังดีนะที่มีไอ้นี่มัน
ใช่ครับ ดีครับท่าน
ใช่ไหม
ใช่
ถ้ามันมี
สามารถตรวจสอบได้เราก็จะให้เขา
ครับ ครับ
ต้นเขาก็ต้องเก็บรักษาไว้ก่อนนะเพราะเรายังไม่สามารถ
เนี่ยเราต้อง
เอาไปกองไว้เลยอันไหนที่เป็นของเขาไปรวมรวมไว้นั่นแหละเขาจะได้
ควายอย่างนี้แหละ ยังมี แมคโครมาลุยรถไถไถทิ้งไถทิ้งไถทิ้งไปเลยเนี่ยถังน้ำแทงน้ำไถทิ้งอะไรเงี้ยแม้แต่ควายเดี๋ยวต้องมาให้เขาทำบัญชีทรัพย์ก่อนแล้วทีนี้แล้วก็จะมอบให้ใครยังไงก็ประสานอีกทีเดี๋ยวผม
มาหรือยัง
วัว วัวสองตัวใช่ไหม
วัว
ก่อนหน้านี้มันมีครอบครัวอยู่ตั้งสองสามครอบครัวไอ้พงพลหรือว่าไอ้ทรงพลของเรามันไปแล้วใช่ไหมแล้วคนอื่นไปไหนหมดแล้ว เนี่ยเจ้าของลงเจ้าของรถเนี่ย
ไม่มี ไม่มีครับ
แล้วอยู่
เข้ามาเรียนที่ไหน เท่าไหร่
มันเรียนที่ใหม่ผมไม่รู้
ย้ายไปเรียนที่ใหม่แล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อแสดงว่าไปต่างจังหวัดละ
ครับพี่
โอเค
เรียน
ผมจะให้
แล้วอยู่ไหนล่ะ
ลูกน้องตามไปที่โรงเรียน
เขาไม่อยู่
เอาเขาไปไหนล่ะ
เขาไปกันน่ะ
ไปไหน
ที่
เราเข้ามาอยู่อนุญาตจากเขามันก็ไม่ค่อยถูกต้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณตำรวจถามต้องพูดความจริง
ครับ
อะไรที่รู้ต้องบอก